สวัสดีครับผมชื่อนายประมวลอุทัยสาครับทำงานอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามครับ ในตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าชำนาญงานนะครับผมจบจาก วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับเป็นนักศึกษาปีพ.ศ. 2537 สำหรับเรื่องของการเรียน electronic นี่นะครับในส่วนของการเข้าทำงานนี่ก็ หน่วยงานราชการก็หลายหน่วยงานนะครับยิ่งกรมประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องการใช้ช่าง electronic เยอะ
สวัสดีครับอาจารย์ และน้องๆเทคนิคมหาสารคามทุกคนนะครับกับผมชื่อนายธีรพงศ์บุญล่านะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นอาจารย์สอนที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือม.บางมดนะครับ ก็อยากจะฝาก พวกวิชา ปฏิบัตินะครับต่างๆนะครับพยายาม ฝึกให้เยอะฝึกทำให้เยอะพี่อยากจะฝากข้อคิดข้อหนึ่งก็คือ เราไม่ได้เรียนเพื่อเอาเกรดนะครับแต่เราเรียนเพื่อความรู้ เมื่อมีความรู้แล้วเกรดนั้นจะมาเอง
สวัสดีครับผมสมาชิกโทพงศิริสืบสุนทรครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่กองร้อยบังคับการและบริการ สังกัดกองอาสาสายแดนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่า แผนกช่าง electronic เมื่อปีพ.ศ. 2548 นะครับ สำหรับแผนกวิชาช่าง electronic เนี่ยเมื่อน้องๆจบมาก็สามารถทำงานได้หลากหลายวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานราชการ งานเอกชน รัฐวิสาหกิจ โรงงานอุตสาหกรรม หรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยฤทธิราช ผมเป็นศิษย์เก่าภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จบปีการศึกษา 2548 นะครับ ปัจจุบันผม ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลหัวดงอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมขอเชิญชวนน้องๆ หรือ บุคคลที่สนใจนะครับ เข้าศึกษาต่อในภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดน้องๆที่สนใจแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนในภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะมีอนาคต หน้าที่การงานที่สดใสนะครับ
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ที่เคารพและน้องๆชาวอิเล็กทรอนิกส์ทุกท่านนะครับสำหรับพี่ก็ชื่อธนวุฒิสมเบ่งตันนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับ จบจากวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามก็ประมาณปี 2554 เรื่องที่อยากให้เน้นนะครับ เน้นคือข้อคิดเกี่ยวกับการเรียนก็คือ อยากให้ตั้งน้องๆให้ตั้งใจเรียนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะว่าบริษัทที่ดีๆ บริษัทใหญ่ๆเนี่ย ต้องการพนักงานที่ได้ภาษาอังกฤษนะครับ
สวัสดีคณะอาจารย์ และ น้องๆแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ทุกคน ผมสิบตำรวจตรีธีรศักดิ์พิรชัย จบ การศึกษาระดับปวสแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ปีการศึกษา 2555 ปัจจุบัน รับราชการตำรวจ ตำแหน่งผบ.หมู่ สังกัด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 จังหวัดกาญจนบุรีครับสำหรับผมก็มีเรื่องที่จะฝากถึงน้องๆ อยากให้น้องๆตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียน ขยันหมั่นเพียร ช่วยงานผู้ปกครอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อยากให้น้องๆตั้งเป้าหมายในชีวิต เป้าหมาย ของชีวิตว่า จะทำอะไร ทำที่ใจตัวเองรัก ทำที่ใจตัวเองชอบ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อน และไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนของสังคม
สวัสดีครับ คณะครูอาจารย์ที่เคารพและน้องๆแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับกับผมสิบตำรวจตรีที่ว่าขานอยู่ครับ จบการศึกษาแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ปีการศึกษา 2555 ก็ฝากถึง น้องๆที่เข้ามาเรียน อิเล็กทรอนิกส์มันละเอียดอ่อนการเรียนรู้อุปกรณ์คลื่นไฟฟ้า วงจรต่างๆต้องรอบคอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชินานันท์ศรีทน ปัจจุบันทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลโกสุมพิสัย สังกัดกองการศึกษา พี่เป็นศิษย์เก่าแผนก electronic วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม เมื่อปี 2548 พี่ขอเชิญชวนน้องๆที่กำลังจะจบชั้นม.3 ม.6 หรือเทียบเท่า เพื่อเข้าศึกษาต่อที่แผนก electronic วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม พี่เชื่อว่าเมื่อน้องๆเข้าศึกษาต่อที่แผนก electronic วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม เมื่อจบการศึกษาไปแล้ว น้องๆจะมีอนาคตที่สดใสแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ